เช้าๆครับร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรก็ อัปเดตสินค้าตอนเช้านะครับดู สินค้ามาลงใหม่นะฮะ นะครับ มาลงใหม่โอ้โหกระทิงแดงเพียบเลยวันนี้ นี่นะครับ กระทิงแดงใหม่ สวยๆเลยฮะ วันนี้ได้มาลง2 คันรถนะครับวันนี้ ครับโครงร้านเขียวเจริญยนต์ก็ยังอัด แน่นเต็มเหมือนเดิม เยอะเลย นะกระทิงแดงตัวนี้สวย นะครับ วันนี้กระทิงแดง ได้มาลงประมาณ5โครงครับ สวยๆทั้งนั้นเลย สด นะครับ โครงก็ เพียบนะครับ ก็มาเลือกชมกันได้พี่น้องนะครับ เกษตรกร นะหาเครื่องหาโครงไว้เดินดึงน้ำนะครับ เยอะเลย โครงเยอะมาก ยังลงทุกตลอดนะฮะทุกอาทิตย์แล้วกันอาทิตย์ละคันรถ6 ล้อมั่งปิกอัพมั่งนะฮะสนใจก็โทรมาสอบถามก็ได้ 0816744521 ร้านเขียวเจริญยนต์ คลองพิไกรนะฮะเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรก็ปักหมุดมาได้เลยครับพี่น้อง นะครับไม่ว่าจะเป็นสยามพัฒน์ นะครับ พัดเกียร์มือเกียร์กลาง นะครับมีครบเลย หนูใส่ล้อก่อน ใส่ล้อโครงสยาม นะครับ แล้วก็ใครมองหานะฮะ RT 120นะครับ 25,000 TF 160นะครับมาแล้ว ใครสั่งอยู่ก็ทักทายใครหาอยู่ก็ทักทายกันมาได้ นะครับเครื่องเยอะเลย อัดแน่นนะครับเครื่องโครงเยอะมาก เต็มเลยฮะ สองฝั่งนะครับ สวยๆก็เยอะเลย นี่นะครับ มาอัปเดตสินค้าให้ดูกันเรื่อยๆนะครับพี่น้อง นะครับนี่ เจ้า RT 90 RT 100 RT 110 พัดนะครับมาเลือกได้ RT 140 พัด RT 100 พัดเพียบ นะครับ พี่น้องท่านใดก็สนใจก็มาเลือกชมได้นะฮะ โครงตานกใหม่ๆนะครับไม่ว่าเครื่องใหม่ แล้วก็เจ้าบางโคน TTK นะฮะบางโคนรุ่นใหม่ นะครับอยู่บนด่านฟ้านะครับ มีเยอะเลย โครงมีรุ่นใหม่เยอะ แล้วก็ นะครับนี่ โครงตานกรุ่นใหม่ นะครับ ชอบรายการไหนชอบแบบไหนก็ทักทายกันมาได้ พร้อมอะไรนะฮะร้านเขียวเจริญยนต์ ก็ขอ ถ่ายคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ